พรานสวยล่าสถานไพร ประพันธ์โดยรอรัติการ พรานสวยกำลังมุ่งหน้าเข้าป่าดงพญาไฟ ซึ่งเป็นป่าผีดุที่คนในหมู่บ้านต่างก็หวาดกลัว พรานสวยมีชื่อเสียงในการล่าสัตว์ป่าหายาก มีความสามารถในการรับรู้ถึงสิ่งผิดปกติในป่า ขณะที่พรานบุญเรือนยังคงเป็นเพียงพรานฝึกหัดที่มีความหลงใหลในวิถีของการเป็นพราน แต่เขาก็ยังไม่เคยได้พบกับสิ่งลี้ลับในป่ามาก่อน ทั้งสองเดินทางผ่านป่าทึบ ต้นไม้ใหญ่ยืนต้นสูงเสียดฟ้า เสียงใบไม้ดังกรอบแกรบยามเมื่อต้องลม บรรยากาศเริ่มครึ้มขึ้น เมื่อทั้งสองมาถึงพื้นที่ที่มีร่องรอยของสัตว์ขนาดใหญ่ เห็นรอยเท้าของเสือขนาดมหึมาที่ทิ้งไว้บนดินเลน ซึ่งเป็นรอยที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน ขนาดของมันใหญ่และลึกจนทำให้พรานสวยสงสัย พรานสวยยืนนิ่งพิจารณาอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดเสียงเบา นี่ไม่ใช่เสือธรรมดา มันเป็นเสือที่มีพลังบางอย่างที่ยากจะเข้าใจ พรานบุญเรือนไม่รู้จะถามอะไรดี ได้แต่แค่เงียบและมองไปที่รอยเท้าลึกนั้น ลึกเข้าไปในป่า ทั้งสองมุ่งหน้าไปข้างหน้า เสียงร้องแปลกประหลาดดังขึ้นในความมืด ซึ่งประสานกับเสียงลมพัดผ่านภูเขา แต่ลึกลงไปในใจของพรานสวย รู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่ธรรมดา กำลังจับตามองดูพวกเธออยู่ ระวังตัวให้ดีนะ พรานสวยเตือนเสียงต่ำ ดวงตาของเขาเริ่มจับจ้องไปยังมุมมืด เสียงนั้นยังคงดังอยู่ห่างไกล แต่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ขณะเดินลึกเข้าไปในป่า เสียงนั้นเริ่มดังขึ้นอีก มันค่อยๆใกล้เข้ามา พร้อมกับลมหายใจที่หอบหนัก เสียงที่พวกเขาเคยได้ยินนั้น เป็นเสียงที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน เสียงเหมือนสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ ยิ่งกว่าฝูงเสือ เสียงที่ดังก้องในใจของพรานสวย เหมือนกับคำเตือนจากสิ่งลี้ลับ บอกให้พรานสวยหยุดเดิน ก่อนที่เสียงนั้นเริ่มเงียบลง เหมือนหายไปในความมืด คืนนี้เราต้องตั้งสติให้มากๆนะ พรานสวยพูด ก่อนจะยิ้มให้กับลูกศิษย์อย่างพรานบุญเรือน อย่างมีในบางอย่าง แม้หน้าเต็มไปด้วยความระมัดระวัง ในค่ำคืนนั้น พรานสวยไม่สามารถหลับได้ เขายังรู้สึกถึงสายตาของบางสิ่งนั้น ที่เฝ้ามองมาจากมุมมืดของป่า ดวงตาของเธอกวาดมองไปรอบๆ ในความเงียบสงัดของป่า ในใจก็อดจะคิดถึง เมื่อตอนที่ออกตามหาพ่อพรานกล้าของเธอ แต่ตอนนี้ที่ดูเหมือนจะมีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา แสงจันทร์สาดส่องผ่านกิ่งไม้ เปลวไฟจากกองไฟ ก็ไม่สามารถขจัดความมืดทั้งหมดได้ ในความเงียบสงัดนั้น เสียงร้องนั้นดังกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม หลังจากที่เสียงแปลกประหลาดคืนนั้นได้หายไป บรรยากาศในป่าก็กลับมาเงียบสงบเหมือนเดิม แต่สำหรับพรานสวยแล้ว ความเงียบนี้กลับมีความตึงเครียดแฝงอยู่ เธอรู้ดีว่ามีบางสิ่งซ่อนตัวอยู่ในป่าลึกแห่งนี้ ซึ่งไม่ใช่แค่เสือธรรมดาแน่ๆ ในเช้าวันต่อมา พรานสวยและพรานบุญเรือนเดินไปจนถึงพื้นที่ที่เขาเคยสังเกตเห็นร่องรอยของเสือขนาดใหญ่ มันทำให้สวยอดที่จะนึกถึงเสือตัวที่พ่อพรานกล้าเสียท่าให้ แต่ตัวนั้นมันตายแล้ว พื้นที่นี้เหมาะสมกับการตั้งจุดเฝ้ารอสำหรับการล่าสัตว์ พรานสวยตั้งใจจะนั่งห้างเพื่อเฝ้ารอเสือสมิงที่เธอคาดว่าน่าจะโผล่มาในช่วงเย็น หลังจากที่จัดการตั้งกับดักและเตรียมอาวุธเรียบร้อย เธอก็ขึ้นนั่งห้างสูง ห่างจากพื้นดินไม่น้อย เพื่อให้มองเห็นรอบทิศทางอย่างชัดเจน บุญเรือนอยู่เฝ้ากับดักที่พื้นนี้นะ ถ้าเสือโผล่มาข้าจะได้ช่วยเอ็งทัน บุญเรือนพยักหน้าและเดินไปยังตำแหน่งที่พรานสวยบอก ก่อนจะยืนเฝ้าระวังที่ดักสัตว์ที่วางเอาไว้ ขณะที่พรานสวยนั่งเฝ้าห้าง มองไปยังป่าเบื้องหน้า รอคอยการปรากฏกายที่ผิดปกติจะเข้ามา ดูจากร่องรอยนั้น มันเหมือนกับเจ้าเสือสมิงในตำนาน ที่สังหารพรานพ่อกล้าของเธอ แต่เธอก็ได้สังหารมันไปแล้ว แต่รอยของมันนั้นช่างเหมือนกันเหลือเกิน หรือว่ามันจะยังไม่ตาย หรือไม่มันอาจจะมีด้วยกันหลายตัว ยังไม่ทันที่จะคิดอะไรอีก เสียงคำรามลั่นของมันก็ดังขึ้น บุญเรือนตะเกียกตะกายขึ้นมาบนต้นไม้ สวยสูดลมหายใจเข้าลึกก่อนจะกดไกปืนแล้วปล่อยกระสุนใส่ร่างนั้นทันที เสียงดังเปรี้ยง กระสุนพุ่งออกไปในความมืด แต่มันกลับไม่กระทบอะไรเลย กระสุนยิงออกไปเหมือนจะผ่านร่างนั้นไปอย่างไร้ผล สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้พรานสวยตกตะลึง ในขณะที่เธอกำลังมึนงง สัตว์ร้ายกลับเคลื่อนที่ไปอย่างรวดเร็ว และหายเข้าไปในป่า มันหายไปอย่างลึกลับ ร่องรอยของมันไม่ทิ้งไว้เลยแม้แต่น้อย พรานบุญเรือนรีบตะโกนเรียกพรานสวย พรานสวย มาช่วยกันตามหามันเร็ว พรานสวยวิ่งมาทันที มันหายไปแล้ว ยังไม่ต้องรีบตามขนาดนั้นหรอกนะ ร่องรอยเดียวที่เหลือคือดินแห้งและใบไม้ปลิวไปตามลม ไม่มีแม้แต่รอยเท้าหรือสัญญาณอะไรที่จะบ่งบอกถึงการเคลื่อนที่ของมัน มันไม่ใช่เสือธรรมดา แล้วก็ไม่ใช่เสือสมิงด้วย พรานสวยพูดเสียงต่ำ ส่วนบุญเรือนนั้นยังคงงงๆ ไม่สามารถทำใจยอมรับได้ในทันที แต่มันชัดเจนแล้วว่าบางสิ่งในป่าดงพญาไฟแห่งนี้มีพลังที่ไม่อาจคาดเดาได้ และพวกตนกำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่น่าจะมีอยู่จริง หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนที่แสนประหลาด สำหรับพรานฝึกหัดอย่างบุญเรือน แต่มันไม่ใช่พรานสวย บัดนี้เธอจิตใจไม่สงบเอาเสียเลย เริ่มรู้สึกว่าป่าดงพญาไฟแห่งนี้ไม่ใช่สถานที่ที่เธอคุ้นเคยเหมือนแต่ก่อน มันมีความลึกลับบางอย่างที่คอยซ่อนตัวอยู่ในเงามืดของต้นไม้ใหญ่ ราวกับว่าเขากำลังเดินอยู่ในโลกที่ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า จะได้เห็นรุ่งทิวาหรือราตรีถัดไปหรือไม่ เมื่อความมืดของค่ำคืนเริ่มหายไป เธอจึงเรียกพรานบุญเรือนเบาๆ ไอ้เรือง ไอ้เรือง ตื่นเถอะปะ ไปสำรวจกัน แล้วอย่าเดินทะเลอะทะล่าไปเหยียบกับดักตัวเองเข้าเสียเล่า เมื่อบุญเรือนตื่นก็ไต่ลงมาและไปสำรวจพื้นที่ใหม่ แต่พรานสวยยังรู้สึกว่า เธอต้องการที่จะไปตามเส้นทางของตัวเอง เพราะต้องการพิสูจน์ว่าในป่าลึกนี้ยังมีเสือผีทมิฬนั้นอยู่อีกตัว หรือว่าตัวที่กินพ่อพรานกล้านั้นยังไม่ตายกันแน่ ในขณะที่พรานสวยเดินลงหุบลึกเข้าไปในป่ามืดครึ้ม เส้นทางคดเคี้ยวและหมอกหนาที่ลอยมากับลมทำให้เธอมองไม่เห็นทางข้างหน้า ช่วงเวลานี้เหมือนเวลาผ่านไปช้ามาก แม้เธอจะพยายามเรียกหาพรานบุญเรือนเพื่อกลับไปยังแคมป์เดิม แต่เสียงของเธอกลับกลืนหายไปในหมอกหนานั้น เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากทิศทางที่เธอไม่สามารถบอกได้ ราวกับว่ามีใครบางคนกำลังพูดอยู่ใกล้ๆ เสียงนั้นกระซิบซ้ำไปซ้ำมาว่า นางพรานสวย ชื่อของเธอถูกเรียกออกมาอย่างแผ่วเบา แม้มันจะทำให้เธอรู้สึกขนลุก ใคร ใคร อยู่ที่นี่ ใครกัน พรานสวยถามเสียงต่ำ พยายามระวังตัว เสียงกระซิบไม่หยุดและกลับชัดเจนขึ้นทุกทิศทาง ราวกับว่ามันกำลังล้อมรอบเขาทุกทิศทาง ทั้งซ้ายขวาและเหนือใต้ พรานสวยเริ่มรู้สึกถึงความกลัวที่ไม่เคยมีมาก่อน เธอหันลีหันขวาง แต่กลับไม่เห็นอะไร จนกระทั่งเสียงกระซิบนั้นดังจากด้านหน้า ท่ามกลางหมอกหนาที่คลุมไปทั่ว เสียงนั้นก็ดังขึ้น ตามมาเถอะ ข้าจะพาเจ้าไป เสียงนั้นแปลกประหลาดจนไม่อาจหาคำอธิบายได้ เธอตัดสินใจเดินไปตามเสียงนั้น กระทั่งเห็นภาพเบลอๆของผู้หญิงคนหนึ่งในชุดโบราณยืนอยู่ในระยะที่เธอไม่สามารถมองเห็นหน้าชัดเจน ของหญิงสาวที่อยู่ในหมอก ใบหน้าของเธอถูกปกคลุมด้วยเส้นผมยาวที่ปิดบังใบหน้าและทำให้ดูลึกลับ ร่างนั้นลอยเข้าหาเธออย่างช้าๆ ตามมาเถอะ ไปกับฉัน หญิงสาวพูดด้วยเสียงนุ่มนวลราวกับเสียงสะท้อนจากใต้ดินนั้น เธอพยายามขยับตัวแต่ไม่สามารถขยับไปไหนได้ ราวกับว่ามีอะไรบางอย่างที่หยุดร่างเอาไว้ มันเกิดเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย เธอสบถในใจ ทันใดนั้น เธอก็รู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างในอากาศ หญิงสาวในม่านหมอกขยับไปข้างหน้า มือของเธอเหมือนจะยื่นออกมาได้ ตามมาสิ ตามมา ตามมา <laughs> พรานสวยมองลงไปข้างล่าง พบแต่ความมืดมิด และความลึกที่ไม่มีสิ้นสุด จนรู้สึกตกวูบลงไป ทันใดนั้น ภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้า คือบุญเรือน นั่งอยู่หน้ากองไฟที่ส่องแสงเหลืองนวล พราน กลับมาแล้วเหรอ ข้าตกใจหมดเลย อืม เป็นคำพูดสั้นๆ ที่ผู้ถามก็ไม่กล้าจะถามต่อ เพียงแค่รอว่าพรานรุ่นพี่จะพูดว่าอย่างไร ข้าเจอเข้ากับอะไรบางอย่าง มันเป็นวิญญาณอาถรรพ์ไพร คาดว่าคงจะเป็นตัวที่ควบคุมเจ้าเสือนั่น ผีป่าและคอยปกป้องป่าดงพญาไฟ จากพวกที่เข้ามาบุกรุกและก็ทำลาย หรือพวกที่เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ เธอหยุดพูด พร้อมกับพ่นเอาไอหนาวออกมา การที่เราจะตามไปจัดการเสือนั่นน่ะ มันไม่ง่ายแล้วล่ะ ในครั้งนั้นที่ข้าจัดการมันได้ เพราะวิญญาณของพ่อกล้าของข้าช่วย มันมีพลังเหนือกว่าที่เราคิด มันน่ะคอยเฝ้าป่ามาตั้งแต่สมัยโบราณ และใครก็ตามที่คิดจะล่าเสือตัวนี้ จะต้องถูกมันจัดการไปเสียทุกราย พญาเสือน่ะ มันคอยติดตามหลอกหลอนชีวิตพวกเขา เมื่อมีโอกาสมันจะมากระชากดวงวิญญาณไปจากร่างแบบไม่ทันได้ตั้งตัว บุญเรือนที่ฟังถึงกับหน้าถอดสี อันที่จริงมันก็อยู่ส่วนของมันนะนะ ไม่เคยที่จะออกไปทำร้ายคนข้างนอกเลย และชาวบ้านที่เข้ามาก็เพียงแค่เคารพเขา แล้วก็หาเพื่อไปเลี้ยงชีพ หรือเป็นอาหาร ก็ไม่เคยที่จะถูกพวกมันจัดการเลยนี่นา แล้วไฉนเราต้องตามล่ามันด้วย ต้องขอบคุณมันและก็ดวงวิญญาณเหล่านั้นที่ช่วยพิทักษ์ป่าเสียอีก ส่วนไอ้พวกนายทุนนั่นก็สมควรแล้วนี่นา บางครั้งก็มืดบอด โง่ คิดไม่ทัน จริง ไอ้พวกชาวกรุงน่ะมันก็เป็นอย่างนั้น เราน่ะไม่ล่ามันแล้วใช่ไหมพราน พรานบุญเรือนว่า ถูกแล้วล่ะ ทำไมจะต้องล่ามันด้วย สิ่งที่พวกเราควรจะล่าหรือรอจัดการก็คือ ไอ้พวกที่ลักลอบตัดไม้ และก็ไอ้พวกล่าหนังสัตว์กับอุ้งตีนหมีตีนเสือมากกว่านะ แล้วเราจะไปล่ามันยังไงล่ะ หรือว่าปล่อยไว้ให้เป็นหน้าที่ท่านพญาเสือจัดการดี ทันใดนั้นเสียงหัวเราะเหมือนกระซิบก็ดังมาให้ทั้งคู่ได้ยิน <laughs> เจ้าเข้าใจแล้วหรือพราน เจ้าก็ไม่ได้โง่เสียทีเดียวเลยนะ ถูกแล้ว ข้ามีหน้าที่พิทักษ์รักษาป่าดงพญาไฟแห่งนี้ เพราะฉะนั้นการหาอยู่หากินของพวกเจ้า ข้าอนุญาต แต่ถ้าหากว่านำออกไปขายเพื่อความร่ำรวย เหมือนคนเหล่านั้น จะไม่ได้มีชีวิตรอดกลับไป ข้ารับทราบแล้ว หลังจากที่เสียงนั้นหายไป ความปกติของป่ากลับมาอีกครั้ง เสียงสรรพสำเนียงป่าเริ่มร้องก้องกังวานไพร จักจั่นลองในร้องขับขาน รวมถึงตุ๊กแกป่าร้องมาทุกทิศทาง คิดคิดไปก็ชวนให้ขนลุก ก็ธรรมดาของผู้หญิงนั่นแหละ ที่ไม่ชอบตุ๊กแก เราปลอดภัยแล้วพรานใหญ่ เราปลอดภัยแล้ว ป่าปกติแล้ว บุญเรือนว่า ป่าก็คือป่าอย่าตกอยู่ในความประมาทล่ะ ความประมาทน่ะคือหนทางแห่งความตาย พรุ่งนี้เช้าเราก็จะออกจากป่าแล้ว ไม่ขอท่านยิงสัตว์สักตัวหรอ ข้าอนุญาต ถ้าเอ็งสองคนจะยิงไปเป็นเพื่ออาหาร ข้าจะให้สัตว์ที่หมดอายุขัยแก่เจ้าตัวหนึ่งในวันพรุ่งนี้ วันนี้อย่าพึ่งก่อน เพราะมันยังต้องมีชีวิตอีกหนึ่งราตรี สิ่งนั้นคืออะไรเหรอท่าน วัวแดง มันคือวัวแดง แต่ท่าทรหดของมันก็อย่างที่เจ้ารู้ เจ้าเป็นพรานมาทั้งชีวิต มันคงจะไม่ง่าย แม้มันจะสิ้นอายุขัยแล้วก็ตาม ข้ารู้ ข้าทั้งสองขอบคุณท่านเจ้าป่า เมื่อทั้งสองนั่งหลับไปแล้ว มันหลับเป็นตายเราถูกสะกด และมันคงจะไม่ได้เกี่ยวกับท่านเจ้าป่า เวลาผ่านไปจวนจนกระทั่งเสียงไก่ขันมา สวยจึงได้ตื่นขึ้น แต่เมื่อหันมองบุญเรือนที่อยู่ข้างๆกลับหายไปแล้ว เฮ้ย ไอ้บุญเรือน มันหายไปไหน หรือว่ามันจะไปเข้าป่า อย่างน้อยนะมันก็ยังมีปืน คงจะไม่มีอะไรหรอกมั้ง ว่าแล้วก็ไต่ลงมา และก่อกองไฟขึ้นอีกครั้ง ที่ก่อไว้เมื่อคืนมันดับมอดไปหมดแล้ว เอ้ย มันก็แปลกดีเหมือนกันนะ มันลงมาแทนที่มันจะก่อกองไฟเอาไว้ หรือว่ามันจะรีบปวดหนัก เมื่อรออยู่เป็นนาน บุญเรือนก็ไม่กลับมา เอ๊ะ มันไปที่ไหนของมันละเนี่ย จนเวลานี้ที่ปลายขอบฟ้า แสงเงินแสงทองกำลังจะโผล่พ้นออกมา ทำให้มองเห็นทุกทิศทุกทาง หญิงสาวเริ่มสังหรณ์ใจแล้วว่า บางทีอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับมันก็เป็นไปได้ คิดได้ดังนั้นจึงสำรวจดูร่องรอยตามพื้น เผื่อว่ามันจะทิ้งรอยเอาไว้ ช่วงนี้ไม่ใช่หน้าฝน พื้นดินค่อนข้างจะแข็ง สังเกตจากต้นไม้ใบหญ้า ก็ไม่ได้ปรากฏร่องรอยอะไรให้เห็น สวยตัดสินใจเดินไปตามสัญชาตญาณ เมื่อมาได้สักพักหนึ่ง รอยของมันเริ่มปรากฏให้เห็นบ้าง แต่เมื่อเดินไปอีกนิด เธอก็ต้องใจหายวาบ เมื่อเจอปืนของมันหล่นอยู่ตรงนั้น อ้าว เฮ้ย เกิดเรื่องใหญ่แล้ว นั่นปืนของไอ้บุญเรือนนี่นา ไอ้เรือง ไอ้เรือง เอ็งอยู่ไหน เมื่อไม่มีเสียงตอบกลับมา ปืนจึงได้ถูกปลดลงมาจากไหล่ ถือกระชับไว้ในมือ และสะพายปืนของบุญเรือนแทน มือก็ยังคงจับปืนในท่าพร้อมยิง หากเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น จะได้ช่วยตัวเองได้ สองเท้าที่ก้าวย่าง สายตาสอดส่องไปตามสมทุมพุ่มไม้ เมื่อเดินไปอีกไม่ไกลจากจุดที่พบปืนนั้น จึงได้พบร่องรอยของวัวแดง หรือว่าจะเป็นวัวตัวที่ท่านเจ้าป่าบอกเมื่อคืน เธอพยายามย่องเงียบที่สุดเท่าที่จะเงียบได้ แต่เมื่อไปอีกนิดก็เห็นชายคนหนึ่งกึ่งนั่งกึ่งนอนพิงกับโคนไม้ใหญ่ เลือดของเขาไหลโทรมกายและไม่ได้สติ เฮ้ย ตื่นตื่น เอ็งเป็นใคร แล้วไปโดนอะไรมา ใจก็อยากจะช่วย แต่เพราะเป็นป่าจึงยังไม่สามารถเชื่อในสิ่งที่เห็นได้ ความที่เป็นคนไม่เชื่ออะไรง่ายๆ และระวังตัวอยู่ตลอดเวลา ทำให้เธอรอดมาจนถึงทุกวันนี้ พรานสวยร้องเรียกเขาอยู่สองสามประโยค ร่างนั้นยังคงไม่ไหวติง แต่ทว่ากลิ่นนั้นไม่สามารถที่จะกลบซ่อนได้ ครั้นจะเข้าไปใกล้ ก็เกรงว่าจะเกิดอันตราย เพราะคำว่าป่ามันไม่สามารถจะไว้ใจอะไรได้ทั้งสิ้น กลิ่นนั้นเป็นกลิ่นที่ไม่สามารถจะปิดบังได้ ขณะที่สวยยังจดจดจ้องจ้องอยู่นั้น มันก็ทำท่าที่จะขยับตัวน้อยๆ เหมือนกำลังเพิ่งจะรู้สึกตัว แต่สิ่งที่พรานสวยคาดไว้ก็เกิดขึ้น มันกระโจนตัวขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ร่างนั้นเปลี่ยนเป็นสัตว์รูปร่างคล้ายลิงขนาดใหญ่ ที่ขนยาวรุงรัง ขาของมันสั้น แต่แขนของมันยาวเกือบจะรดพื้น ดวงตากลมโต แต่เวลานี้มันเป็นเวลากลางวัน ถึงแม้ว่าแสงแดดจะลงมายังไม่ถึง แต่มันก็อยู่ในบรรยากาศที่สลัวราง เขี้ยวของมันแหลมยาวออกมานอกปาก สวยวาดปากกระบอกปืนเข้าใส่ มันกรีดร้องขึ้น เสียงนั้นคล้ายคนเป่านกหวีด จนแสบแก้วหู เพียงไม่นาน สัตว์ที่มีรูปร่างคล้ายกัน ก็ออกมาทุกทิศทางราวสิบตัว เฮ้ย นี่มันตัวอะไรกันวะเนี่ย กองกอยหรือว่าผีป่า ไม่มีเวลาให้คิดมากแล้ว พรานสวยปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ให้ไวที่สุด แย่แล้ว ไอ้บุญเรือนน่ะ ก็คงจะเจอกับพวกมันนี่แหละ ถึงได้ปืนร่วงหล่นหนีหายไป แล้วมันวิ่งไปทางไหนของมันวะเนี่ย จะทางไหนก็ช่าง ปีนขึ้นต้นไม้ก่อนก็แล้วกัน เมื่อพรานสวยตัดสินใจจะปีนขึ้นต้นกระบอก หูก็แว่วได้ยิน รีบรีบขึ้นมา พี่สวย เสียงนั้นไม่ได้ดังมาก แต่เมื่อแงนหน้าขึ้นดู ก็เห็นมันเกาะคาคบไม้เป็นตุ๊กแกเชียว ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรแล้ว เมื่อขึ้นไปถึงข้างบน ก็อยู่บนคาคบไม้ ฝั่งตรงกันข้ามกับมัน มันเกิดอะไรขึ้นวะไอ้เรือง ทำไมเอ็งถึงมาเจอพวกนี้ได้ยังไง ข้าก็จะไปเบานั่นแหละ จนได้มาเจอพวกมันเข้าก็เลยหนีตาย อยากจะยิงก็ยิงไม่ทัน เพราะมันจวนตัวเหลือเกิน ก็เลยต้องยอมทิ้งปืนแล้วก็วิ่งอย่างเดียว จนกระทั่งปีนขึ้นมาหลบบนต้นไม้นี้แหละ เอ็งจำเอาไว้เลยนะ เอ็งอยู่ในป่า ถ้าเอ็งทิ้งปืนก็เท่ากับว่า เอ็งทิ้งชีวิตเลยนะ ว่าพร้อมกับส่งปืนคืนให้กับไอ้เรือง ข้าจะจำเอาไว้จับพราน นี่มันตัวอะไรกันละวะเนี่ย จะว่าผีโป่งข้างก็ไม่เห็นจะเหมือน หรือว่ามันเป็นผีป่า หรือสัตว์พันธุ์ใหม่ แต่ไอ้ตัวจ่าฝูงน่ะ มันแกล้งนอนบาดเจ็บอยู่ อยู่ในร่างคนอีกต่างหากนะ แสดงว่ามันจำแลงร่างได้ มันจะเป็นสัตว์ปกติธรรมดากันได้ยังไง ตอนแรกข้าว่ามันเป็นคนได้รับบาดเจ็บ แต่พอดีกลิ่นของมันน่ะโชยเข้าจมูกข้าเสียก่อนนะสิ พูดเพียงเท่านั้น เร็วๆเข้าพี่สวยไม่ทันแล้ว มันกำลังเริ่มปีนกันขึ้นมาแล้ว สวยวาดปากกระบอกปืนลงไป แล้วลั่นไกส่งกระสุนออกไป พร้อมๆกับเจ้าเรือง กระสุนจากปืนสองกระบอกที่ส่งออกไป ทำให้มันร่วงกระเด็นไป พรานสวยรีบสั่งความทันที ไอ้เรือง เอ็งคอยยิงสกัดมันเอาไว้นะ เดี๋ยวข้าจะทำอะไรบางอย่าง ว่าแล้วสวยก็ล้วงเข้าไปในย่าม หยิบเอาควายดินปั้นออกมาบริกรรมคาถา ทันใดนั้นมันก็พุ่งวาบออกไป ไล่ขวิดพวกที่อยู่ด้านล่างอีก แต่ก็มีอีกสองตัวที่มันกำลังปีนป่ายขึ้นมา อีกประมาณสองช่วงตัวก็จะถึงตัวของทั้งคู่แล้ว บุญเรือนปล่อยกระสุนออกไปอีกนัดหนึ่ง ไอ้ตัวที่อยู่ด้านบนสุดก็ร่วงลงไปก่อน สวยสลัดปลอกกระสุนเก่าออก แล้วใส่กระสุนใหม่เข้าไปอย่างรวดเร็ว อีกเพียงแค่เสี้ยววินาที มันก็จะถึงตัวอยู่แล้ว เธอจึงได้จ่อปากกระบอกเหล็กไปที่หัวของมันแล้วลั่นไกทันที และมันก็ตกกระแทกลงสู่พื้น พร้อมกับกลิ่นเลือดที่คาวคลุ้ง เบื้องล่าง ควายไอ้ดำของเธอ ก็วิ่งไล่พวกมันเสียราวกับป่าแตกหมด ทุกอย่างเงียบลง แล้วเธอก็เรียกไอ้ดำกลับมา ข้าว่าเราควรจะออกจากป่ากันเลยจะดีกว่านะไอ้เรือง วัวดงวัวแดงน่ะไม่เอามันแล้วล่ะ เอาชีวิตกลับไปให้ได้ก่อนดีกว่า ตอนนี้เราสองคนลงไปเก็บของกัน แล้วไปกันเลย ค่อยไปหุงหาอาหารกันข้างหน้าแล้วกันนะ เมื่อเห็นว่าพวกมันไปกันแล้ว ทั้งสองจึงรีบกลับไปเอาสัมภาระของตน แล้วพากันเดินออกไปจากตรงนั้นทันที ด้านหน้านั้นนะมีลำห้วย ข้าว่าเดี๋ยวเราแวะหุงหาอาหารกันแถวนี้ก็แล้วกันนะ เพราะมาไกลจากพวกมันมากแล้ว ก็ดีเหมือนกันพี่สวย ข้าก็เริ่มหิวแล้วล่ะ ทั้งสองล้างหน้าล้างตา แล้วเจ้าบุญเรือนก็ก่อไฟที่ข้างลำห้วย พรานสวยกำลังเก็บผัก พลันสิ่งที่ทั้งสองไม่ได้คาดหวังต่อไปแล้ว ก็เดินเข้ามาหา เพียงแค่ว่าอยู่คนละฝั่งห้วยเท่านั้น สวยกับบุญเรือนเห็นเกือบจะพร้อมกัน มันเยื้องย่างลงมากินน้ำ พรานสวยมือพระการอย่างเธอ มีหรือจะปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดลอยไป ใจรำลึกถึงเจ้าป่า แล้วกล่าวขอบคุณ ก่อนที่จะส่งกระสุนหมายที่หน้ากระโหลกของมัน สองขาหน้าทรุดลงทันที แต่มันยังไม่ตาย อาจจะเป็นเพราะธาตุทรหดของมันจริงๆ เรืองซ้ำเข้าไปอีก มันยังคงนอนสำลักเลือดอยู่ตรงนั้น เจ้าวัวแดงเอ๋ย ขอจงอย่าทุกข์ทรมานอีกเลยนะ เมื่อสิ้นอายุขัยแล้ว จงไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้นเถิด ขอจงทิ้งซากไว้ให้เหล่ามนุษย์และสัตว์ได้กินเป็นอาหาร บุญกุศลนี้จงน้อมนำเองให้สู่ภพภูมิที่สูงขึ้นไป หากเมื่อไหร่พวกข้าตาย ซากของพวกข้าก็จะถูกจุดเผากลับคืนสู่ธาตุทั้งสี่ จะเป็นปุ๋ยหรือดินทับถมพื้นพระสุธา เป็นปุ๋ยบำรุงหญ้าให้พวกเจ้ากินตามวัฏจักร สิ้นคำพูดของพรานสวย กระสุนนัดนั้นปลิดชีพมัน เจ้าวัวแดงก็ทิ้งซากไว้ให้กับทั้งสอง ทั้งคู่ช่วยกันชำแหละนำมาย่างจนกลิ่นหอมฟุ้ง เมื่อสุกแล้วจึงไหว้ท่านเจ้าป่าก่อน และส่วนที่สุกแล้วก็กินกันจนอิ่มหนำ กินกันแล้ว แต่ยังไม่ทันที่จะชำแหละเจ้าวัวใหญ่ เสียงตะโกนโหวกเวกก็ดังมา ก่อนที่จะมีคนกลุ่มหนึ่งเดินฝ่าดงไผ่ออกมา ที่แท้ก็คือผู้ช่วยยอดกับพรานในหมู่บ้านออกมาตามพวกเธอนั่นเอง คนมานับสิบ เจ้าวัวตัวใหญ่จึงถูกชำแหละแล้วแบ่งกันไป พอให้ได้ค่าเหนื่อย ต่างก็ออกจากป่ากว่าจะถึงหมู่บ้านก็มืดค่ำ แต่ทุกคนก็ปลอดภัย